น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุเสียงดังฟังชัดเลยนะท่านนฤมล
ค่ะ
ที่แจ้งเลย แล้วก็อย่าลืมบันทึกนะ ได้ไว้ฟังเนาะ ได้ไว้แก้
เจ้าค่ะ
ปรับปรุง ภาวะที่บกพร่องไป เชิญนะครับท่านนฤมลวุฒิการผู้เดินมรรค ในระดับปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างสาธุ
อาการทางจิตรอบเมื่อเช้านี้ ข้าพเจ้า ก็เมื่อวิญญาณตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีเจ้าค่ะ ก็เกิดองค์นิวรณ์ห้าเจ้าค่ะ มีกามฉันทานิวรณ์ ความพอใจก็จะเด่นขึ้นมา กามทั้งหลายค่ะที่ผัสสะในระหว่างวัน แล้วก็มีพยาบาทแล้วก็จะเด่นองค์ถีนมิทะคือองค์ง่วงเจ้าค่ะ แล้วก็มีองค์ฟุ้งความลังเลสงสัยวนอยู่ในองค์นิวรณ์ห้า ยังไม่ไปเจ้าค่ะชาร์จกำลังอยู่ตรงนี้ จิตคิดจะไปแล้วกำหนดสมาธิแล้วก็ดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมค่ะ ก็ยังไม่ไปนิวรณ์ห้าเขาค่อยสลึมสลือลงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะแล้วก็เบาลง แล้วก็ดับลงณขณะจิตนั้น ก็เกิด องค์ง่วงองค์ฟุ้งองค์กามทั้งหลายก็สงบไปหมดเลยเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ชาร์จกำลังต่อเนื่องดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งธรรมต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆเจ้าค่ะก็เกิดความโล่งโปร่งเบาสบายสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติ ไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุรายสงบอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ ก็ยังไม่ไปแต่ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์เจ้าค่ะ ก็เกิดองค์วิตกวิจาร เมื่อวานเยอะเหมือนหาฝนแต่วันนี้เริ่มไม่เยอะแล้วเจ้าค่ะ เกิดองค์สัญญาเวทนาวิตก ความอัศจรรย์ในจิตแล้วก็ ข้าพเจ้าก็ มีอาการสงบ เบาลงสงบระงับประณีตเป็นธรรมชาติมีอาการเบากายเบาจิตโล่งโปร่งเบาสบายเจ้าค่ะ พอสักพักหนึ่งองค์วิตกวิจารสงบไปข้าพเจ้าก็อยู่ตรงนี้ยังไม่ไปเจ้าค่ะแต่เขาก็ทำทั้งหลายก็ย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์ก็เกิดองค์ปิติมารเข้าสิงไกรพรหม มีอาการปวดที่ต้นคอ ปวดบ่าแล้วก็มีอาการมึนๆงงๆเจ้าค่ะ แล้วมีคันในหูด้วยเจ้าค่ะ แล้วก็ดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งของธรรม รัวๆเจ้าค่ะ ต่อสู้กับองค์ปิติมารเข้าสิงไกรพรหม ปีติก็สงบลงไป มีอาการเบากายเบาจิตโล่งโปร่งเบาสบายข้าพเจ้ามีช่องว่างที่จะกำหนดสาธยายพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาเจ้าค่ะ จนจบกับพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาแล้วก็อยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งก็เกิด เวทนาสามเจ้าค่ะท่านอาจารย์เกิดสุขเวทนาปรากฏชั่วครู่ แล้วก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์เกิดทุกขเวทนา ตอนนี้ตอนที่แรงกล้านั้นเมื่อวานไม่มีแล้วเหลือแต่ปานกลางเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เกิดทุกขเวทนาปานกลางแล้วก็ทุกขเวทนานั้นก็ดับไปค่ะ เข้าสู่ทุกขมสุขเวทนาแบบปานกลางไม่รุนแรงมากเหมือนเมื่อวาน แต่ว่า ยังไม่ดับไป ในอทุกขมสุขนี้เจ้าค่ะ แต่ว่าเบาลงกำหนดแผ่เมตตา5 รอบแล้ว ทุกขมสุขก็เบาลงเบาลงเจ้าค่ะออกจากสมาธิกำหนดออกจากสมาธิแล้วก็ กำหนดดับผัสสะ แล้วก็ออกมาเขียนธรรมเจ้าค่ะ กับสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุพระธรรมที่ท่านแสดงมาก็งดงามขึ้นเนาะ แต่ว่าในส่วนที่ท่านไปขึ้นธรรมนะตรงเนี้ย ท่านอาจารย์ให้ขึ้นธรรมหรือยัง
ยังเลยเจ้าค่ะแต่ข้าพเจ้ากำหนด แรกๆก็คือขึ้นทำขั้นตอนก่อนถึงจะนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ กำหนดสาธยายก่อนเจ้าค่ะ
ก็คือกำหนดอ่านด้วยตัวเองก่อน
ค่ะอ่านแล้วก็คล่องแล้วประมาณ 80-90% เจ้าค่ะ
อ๋อ ก็คือ ท่านนฤมลเวลาท่านจะท่องพระสูตรหรือจะท่องขึ้นธรรมขั้นตอนก็แล้วแต่ก็ต้องให้นิวรณ์ห้าเขาหลับก่อน นะเมื่อนิวรณ์ห้าเขาหลับเนี่ย สภาวะของกำลังผู้เดินมรรคถึงจะมีกำลัง อันนี้เมื่อเขามีกำลังแล้วเนี่ย เวลาใดขั้นตอนใดที่ท่านถึงจะไปขึ้นธรรมหรือขั้นตอน ท่านอาจารย์ได้บอกหรือยังท่านอาจารย์พิกุล
อาจารย์พิกุลบอกให้ท่องตอนที่ปิติมันสิงกายผมเขาดับลงก็ต้องกำหนดพระสูตรสาธยายเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาเจ้าค่ะ แต่ขึ้นธรรมกับขั้นตอนนั้นคือเป็นการ เหมือนเคลียร์พื้นที่ไปก่อนเนี้ยค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ที่ท่านกล่าวมาช่วงแรกก็คือการเคลียร์พื้นที่ก่อนใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะด้วยการขึ้นธรรมและขั้นตอนค่ะ เคลียร์พื้นที่
เพราะนั้น ที่ท่านกล่าวมาก็เลยยังจะไฟเฟนะครับยังจะไฟเฟหมายความว่า ช่วงแรกที่ท่านกล่าวมาคือท่านดับผัสสะแล้วก็นิวรณ์ห้าหลับแล้วก็วิตกดับแล้วก็ ปิติดับแล้วท่านถึงจะมากล่าวถึงขึ้นธรรมนี่คือช่วงแรกใช่ไหม
ช่วงแรกไม่ใช่ค่ะเป็นพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาท่านอาจารย์วิกุลให้ท่องสาธยายหลังจากที่ปิติดับเกิดเบากายเบาจิตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ท่าน ช่วงแรก
ข้าพเจ้าก็ทำตามท่านอาจารย์บอกเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุแล้วขึ้นทางกับขั้นตอนนี้ท่านจำได้หมดหรือยัง
จำได้เจ้าค่ะประมาณ 80-90% จะมี เล็กน้อยที่ค่ะเจ้าค่ะ
ตามที่กล่าว
ครับน้อมกลับสาธุ
เพราะฉะนั้นตรง นี้จำต้องจำด้วยสภาวะที่เป็นอริยสัจนะไม่ใช่ไปจำด้วยสัญญา ถ้าท่านจำด้วยสัญญาพอท่านเข้าไปเดินมรรค เต็มรูปแบบ ท่านจะจำไม่ได้ท่านจะไปเป๋จะสับไปสับมาเพราะนั้นใช้สัญญาไม่ได้ ดังนั้นการที่ท่านจะท่องแล้วก็อยู่ในระบบพระองค์ด้วย คุมเกมได้ด้วย คือจะต้องท่องกับอริยสัจก็คือนิวรณ์ห้าต้องหลับไป นะครับวิตกวิจารสงบดับไปแล้วไม่มีวิตกไม่มีวิจารแล้วก็ไปอยู่ที่ ปีติดับ พอปีติดับปุ๊บเขาจะไปอยู่ในอุเบกขา นะครับต้องอยู่ในอุเบกขา นะครับพอเข้าสู่สามปุ๊บในฌานที่สามองค์ฌานที่สามแล้วเขาถึงจะเข้าสี่ ใช่ไหมก็คือสุข แล้วจะอยู่ในอุเบกขาตัวอยู่ในอุเบกขาเนี่ยสภาวะของผู้เดินมรรคจะมีกำลังเหมือนกับมีเชือกเกราะมี การป้องกันอย่างดีแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้กำลังเนี่ย จะสามารถที่จะทำงานพระศาสดาเสร็จ กำลังที่จะต่อกรกับกิเลส นะครับแล้วก็สามารถหยุดชาร์จกำลังได้เช่นกัน เดี๋ยวต้องไปเอาสว่านก่อนสว่านน้ำเรื่องมาวันนี้ เดี๋ยวขับรถไปเอาก็ได้ ไปเอามาแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวไปซื้อฟุกเอา ฟุกตัวใหญ่ถ้ามีเดี๋ยวก็หาดูก่อนถ้ามีตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่กับแป๊บเดียวก็เสร็จ ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย นะครับ ก็ต้องปรับใหม่แต่ว่าถามว่าที่ทำมาดีไหมก็ดีกว่าเก่าเยอะถ้าเทียบกับในอดีตที่ท่านเคยผ่านมานะครับก็แสดงว่า มีการศึกษาเป็นลำดับ มีการได้ฟังคลิปมีการรู้แล้วก็ได้รับธรรมของครูบาอาจารย์แล้วก็ อินทรีย์ของท่านดีขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านดีขึ้นแล้วเนี่ย สภาวะเนี่ยเขาจะเกิดความสงบระงับปานี้เป็นธรรมชาติแล้ว เพราะฉะนั้นการกระเสือกกระสนทุรนทุรายอยากรู้โน่นอยากรู้นี่อยากจะทำโน่นทำนี่เยอะแยะไปหมด ความอยากตรงนี้ก็จะค่อยๆเบาบางเบาบางเบาบาง จนในที่สุดเดี๋ยวเขาก็จะจางคลาย นะครับท่านก็จะเดินมรรคได้แล้วเพราะอะไรเพราะบุญจะสูงกว่ากรรม ตอนนี้บุญสูงกว่า จากลักษณะที่ท่านได้กล่าวมาเนี่ย บุญสูงกว่ากรรมแล้วมากกว่ากรรมแล้ว สามารถที่จะเดินมรรคพระองค์ได้อย่างสบาย แต่ก็อย่าประมาทแล้วก็จะต้องดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไว้ทั้งกลางคืนและกลางวัน นะครับ ไม่ใช่ว่า เอาเฉพาะนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ได้ นะครับทำขององค์นั่งสมาธิอย่างเดียวไม่มีทางคุมอยู่ นะเพราะฉะนั้นธรรมพระองค์ต้องเข้าทั้งระบบของพระองค์ระบบของพระองค์คือทั้งกลางคืนและกลางวัน นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงอีกนิดหน่อยแก้ไขนิดหน่อยเพราะโดยส่วนใหญ่ก็ดีแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ดีแล้วนะครับก็ทำแบบนี้แหละแล้วเป็นไงการดับผัสสะ หลังจากต่อเนื่องได้ ทั้งวันและสามารถอยู่กับพระองค์ได้แล้วรู้สึกยังไง
ก็ มี ความ เบิกบานใจความอิ่มใจก็เป็นความสุขที่ มี วิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขก็คือ สำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์อยู่ที่ ปลายจมูกเจ้าค่ะ ก็จะ ดับ องค์นิวรณ์ห้าได้ค่ะ ได้เร็วขึ้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุค่ะ
แล้วเวลาทำ ท่านทำได้จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า
ก็ เขาก็จะมีองค์ยิ่ง เราปฏิบัติ มีอินทรีย์สูงขึ้นมารเข้าสิงกายภูมิเขาก็สูงขึ้นตามเจ้าค่ะ ก็จะมีมารสิงกายภูมิช่วงระหว่างตอนกลางคืนด้วยเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็รบต่อสู้กับเขาด้วยเจ้าค่ะมีช่วงกลางคืนแล้วก็ตอนนอนก็ต้องต่อสู้ค่ะมีอาการปวดคอปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีกรรมเก่าก็คือกายที่ข้าพเจ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ต่อสู้ทั้งตอนนั่งตอนนอนยืนเดินนั่งนอนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์กับน้องกับสาธุค่ะ
เก่งมากนะครับก็ให้ทำต่อเนื่องให้ดูครูบาอาจารย์เป็นตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์วินิต และทุกท่านอาจารย์ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีของเราก็มีนะครับในการปวดในการเมื่อยในการทรมานที่ต้องต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บถึงขนาดคลานเดินไม่ได้เราก็เคยเจอมาแล้วขับถ่ายทั้งที่นอนอยู่คลานไปเข้าห้องน้ำอยู่คนเดียวเราก็เจอมาแล้วปวดหลังมาก พอไปตีงูตีมา ตีกบเขียดคางคกไว้เยอะหลายร้อยตัว นะครับสุดท้ายเขาก็กลับมาเล่นงาน นะครับถึงขนาดต้องคลานกันหลายรอบด้วยไม่ได้เป็นแบบน้อยๆหลายสิบรอบ เดินไม่ได้เลยนะ แต่ก็ตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกพุทธวจนะแต่หลังจากฝึกแล้วก็เป็นอีกไม่ใช่ไม่เป็นนะ ก็โดนอีกก็โดนเยอะ แล้วก็เวทนาก็เยอะไม่ใช่น้อยเลยเวทนาทั้งทางกายด้วย นะครับทั้งสัญญาและเวทนาก็รวมแหลกลาน ทั้งกิจการงานทั้งหน้าที่ที่ทำ ทั้ง ครอบครัวก็วุ่นวาย ยุ่งเหยิงไปหมดนะครับไม่ได้สงบระงับ นะครับที่จะปานีได้เลย ก็ต้องต่อสู้จนกระทั่งเขาสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทรมานก็ใช้ความอุตสาหะใช้ความเพียรพยายาม เพราะนั้นพระสาวกก็จะเป็นไปด้วยเต็มไปหมด แต่พอ ทางเราดำเนินการถูกต้องจบหมดทุกอย่าง นะสามารถควบคุมเกมได้พระสาวกก็จะควบคุมเกมได้หมดเหมือนกันเพราะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมนำ ให้บริบูรณ์ตอนนี้พระสาวกทุกพระองค์ ก็จะดีขึ้นดีขึ้น เป็นลำดับลำดับเช่นกัน นะเพราะว่าสามารถควบคุมระบบได้ทั้งหมด นะครับ โดยการที่กำลังกระทำนะ ทั้งขึ้นทำขั้นตอนจบไปแล้วตอนนี้ก็มีคำถาม แล้วก็มีวิชาสูตรวิมุตติมาถึงจะมาทั้งไปถึงปริญญาสูตรนะครับตั้งแต่โอวังคตสังยุต นะครับคำถามต่างๆนั้นพอควบคุมตรงนี้ระบบได้แล้ว ทุกท่านก็จะดีขึ้นเป็น ก็จะสามารถควบคุมได้เช่นกัน นะครับเพราะว่าเหมือนปิดประตูตีแมว นะมารจะไปไหนก็ไปไม่รอดโดนถล่มไป นั้น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบุญนะแต่ละท่านแต่ละท่านที่เข้ามาเดินมาเป็นช่วงบุญมากกว่ากัน นะครับ ตรงนี้ก็จะ สามารถจัดการกิเลสได้ง่ายขึ้น สังเกตไหมว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ท่าน กลับ มาจากงานมุทิตาเริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นใช่ไหม สังเกตไหม
สังเกตเจ้าค่ะแม่
ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลย
สังเกตเจ้าค่ะแม้แต่แม่ข้าพเจ้า ก็บอกว่าดีขึ้นเจ้าค่ะ ท่านแม่นะคะที่
อ๋อ
ข้าพเจ้าก็
งานก็ดีขึ้น
ค่ะแม่บอกว่า
สามีดีขึ้น
ดีขึ้นแม่บอกว่า ลูกดีขึ้นตั้งเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
สาธุนั่นแหละ
หมายถึงอารมณ์อะค่ะค่ะ
ใช่ นะเพราะฉะนั้นทุกท่านจะดีขึ้นหมดทุกท่านตอนนี้นะเฉพาะตอนนี้เริ่มโดยเฉพาะอาทิตย์สองมาโดยเฉพาะอาทิตย์นี้เริ่มต้นตั้งแต่อาทิตย์นี้มา มีการปรับแบบแรงมากเร็วมากดีขึ้นมากเลย แต่ว่าเขาเริ่มปรับมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว นะครับพองานเราเริ่มทำเสร็จ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นะงานของพระองค์ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หลังจากตรงนี้ไปนี่ก็จะดีขึ้นเป็นลำดับกันหมดทุกๆพระองค์ นะครับไม่ใช่ดีเฉพาะเรา ดีหมดทุกองค์ที่เข้ามาเดินมา แล้วก็จะมีการปรับอย่างถูกต้อง นะครับจะมีรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นชัดเจน นะครับ นั้นการที่จะไปหลงงมงายหรือโดนกิเลสถล่มง่ายๆยาก เพราะอะไรเพราะรู้แล้วไงทราบชัดรู้ชัดตามความเป็นจริงนะ แล้วก็ทำที่ควรที่จะกำหนดทำที่ควรรู้ก็จะรู้ ใช่ไหมทั้งหมดมาจากอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดทั้งระบบ นะก็จะเป็นของง่ายต่อไปไม่ใช่ของยากละ นะช่วงแรกก็จะสับสนกันมา ครับ นั่นก็คือเส้นทางไปตามที่ว่ากันดารที่ต้องต่อสู้กัน นะเพราะนั้นร่างกายก็จะสมบูรณ์ดีขึ้นด้วยกิจการงานก็จะดีขึ้นด้วยครอบครัวในครอบครัวก็จะเริ่มมีความสุขขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นองค์ธรรมนี้ก็อย่าทอดทิ้งทุละก็ทำให้เด็ดขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้แข็งแรงขึ้นมานะครับเพราะเป็นช่วงที่ท่านจะเข้าถึงธรรมจะบรรลุธรรมกันเป็นลำดับลำดับ นะ เป็นไงแล้วรู้สึกดีขึ้นไหม หลังจากได้ยินได้ฟังธรรมแล้ว
รู้สึก ข้างในเขาดีขึ้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ผู้เดินมรรคเจ้าค่ะ
เพราะนั้นผู้เดินมรรคเนี่ยไม่ต้องไปกลัวหรอก เขารู้หมดเขาเข้าใจทั้งนั้นแหละ แต่เขาพร้อมบรรลุหมดนั่นแหละไม่ต้องไปรีบเร่งไม่ต้องไปใส่เขาเลยเขาทำของเขาเองหมดงั้นเราจึงมีคำพูดที่พูดติดตลกประจำแล้วก็อาจจะฟังดูแล้วขัดหูนิด แต่เป็นเรื่องจริงที่เวลาพูดที่ใช้คำว่าเสื้อไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขา เห็นไหมผู้เดินมรรคก็จะเดินเขาเองนะ เรามีหน้าที่แค่ทำความเพียร นะปรารภความเพียร นะครับก็คือผู้มี <coughs> ศรัทธากับ ผู้อะไรครับ
ผู้มีศรัทธา คือผู้เดินมรรคผู้มีความเพียรคือผู้ปฏิบัติเจ้าค่ะ
ถูกต้องสาธุเพราะฉะนั้น ท่านเป็นผู้ปฏิบัติปฏิบัติไปอย่างเดียวไม่ได้สนใจเพราะครูบาอาจารย์บอกให้ดับประสาทท่านดับอย่างเดียวจบ ส่วนผู้เดินมรรคเขาทำเขาเองสังเกตไหมเขาทำเขาเองหมดนะเขารู้เขาเองก็จัดการเขาเองหมดเพราะท่านก็คือท่านเป็นผู้ที่สร้างกำลังและส่งให้เขาเหมือนส่งอาหารส่งบ้านส่งที่อยู่ให้เขาอ่ะ ส่งทุกสิ่งอย่างให้เขาไปเรียนอ่ะให้เขาเรียนให้จบอ่ะเหมือนลูกอ่ะ ส่งให้เขาเรียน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 โดยไม่หวังผลอะไร เห็นปะ แบบเดียวกัน ก็คือประมาณเนี้ยนะครับประมาณนี้ก็คือทำทุกสิ่งอย่างให้เขาไปโดยไม่ต้องไปคิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นจะเป็นอะไรนู่นพิจารณานู่นคิดไม่ต้องไปพิจารณาทำโบงพิจารณาไม่ได้ พิจารณาเมื่อไหร่พัง คิดเมื่อไหร่พัง แม้ทำอย่างเดียวทำดับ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 แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวทุกอย่างจะถูกจัดระบบ โดยทำพระองค์ นะครับโดยพระองค์จะมาจัดให้หมดนั่นแหละ นะครับ หลังจากที่มีการจัดระบบปุ๊บเนี่ยท่านจะเย็น ตัวท่านจะเย็น กายเบาจิตเบาโล่งเย็นใจเกิดความสงบเห็นอะไรก็จะดับของเขาเห็นอะไรก็จะดับเขาเพราะอะไรเขาก็จะเริ่มเกิดจากธรรมวิเศษเป็นคุณวิเศษจนกระทั่งพ้นวิเศษ ให้มีการบรรลุธรรม เห็นไหมครับจากธรรมวิเศษก็รู้จักจากธรรมวิเศษรู้จักอะไรทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตามความเป็นจริงไม่ได้รู้ตามสัญญา แต่รู้ตามอริยสัจที่เข้าไปทำทั้งหมดเนี่ยที่ปฏิบัติทั้งหมดเพราะมันมีทุกข์เพราะมันมาจากกรรมเก่าเพราะมันเป็นอวิชชาเพราะมันมีตัณหาที่คอยกระซิบทั้งหลายแหล่นี่แหละ นะครับเลยทำให้เกิดอะไรปฏิฆสัญญานานัตตสัญญา อหังกามมังการราคานุสัยมานานุสัยทำให้เกิดราคะโทสะโมหะอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยมีอะไรเป็นเรื่องที่ถูกใจตัวเองเลยเห็นไหมเพราะเวทนาทำหน้าที่ทำหน้าที่ทำที่สัญญาก็จัดการเพราะฉะนั้นสัญญาและเวทนาคือจิตสังขารที่คอยใส่ไฟ ไฟจึงไหม้บนหัวตลอดเวลา แต่พระองค์ก็เปรียบเสมือน อมฤตของน้ำเป็นน้ำอมฤตเป็นธรรมทิพย์ที่คอยมาดับที่คอยมาฉลม ที่คอยมาปกป้องพระสาวก นะครับเพื่อให้ถึงฝั่ง คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ตลอด แม้ธรรมพระองค์จึงเป็นธรรมที่เลิศไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า นะครับไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า เชิญท่านต่อได้มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมเชิญ
ไม่มีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
ก็ทำอย่างเงี้ยไปต่อไปเรื่อยๆนะครับให้ต่อเนื่องต่อเนื่องไว้แล้วก็อย่าไปละทิ้งธรรมซะละ เพราะฉะนั้นธรรมนี้เป็นธรรมที่วิเศษมากนะ ไม่ใช่เรามายกธรรมพระองค์แต่ว่า ท่านก็ได้เห็นได้ยินได้ฟังเป็นที่ประจักษ์นะครับกับสายตากับการสัมผัสในตัวท่านเองแล้วนะครับ ซึ่งธรรมนี้ไม่มีมูลค่าไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆเป็นการให้ธรรมกัน ธรรม ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ด้วยความเกื้อกูลด้วยเมตตานะครับ ที่กำลังสนทนากับท่านก็สนทนาทางโทรศัพท์ทุกท่านได้รับธรรมทางโทรศัพท์หมด นี่ท่านก็อยู่ที่ไหนเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุค่ะ
เราอยู่ชลบุรีใช่ไหมเราอยู่ชลบุรีโทรกันตอนเที่ยงเนี่ย ก็สามารถสนทนาธรรมได้นะครับไม่ใช่ว่า จะต้อง ปฏิบัติกัน จะต้องไปวัดไปถ้ำไปป่าไปเขา ไม่จำเป็นอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำ จากธรรมชาติของท่านในกิจการงานของท่านเนี่ยไม่ว่าจะทำงานอะไรอยู่ก็สามารถรับทำได้ แล้วก็ปฏิบัติได้ขับรถก็ได้เพราะนั้นในเวลาขับรถเราก็เคยให้ทำพระสาวกทั้งหลายพระองค์ นะครับทำงานไปด้วยก็สามารถให้ได้เพียงแต่เราวางจิตให้ถูกแยกแยะให้เป็น นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะ เมื่อก่อนนี่ยุ่งยากไหม ก่อนที่จะรู้ธรรมพระองค์ลึกๆขึ้นมาเนี่ยยุ่งยากไหม
ยากเจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะเพราะ
ยากเพราะเรา
อะไร
ค่ะ
ถึงยาก
ยากเพราะเราไม่ทำเองเจ้าค่ะอาจารย์
เราก็ไม่ทำแล้วก็มีความอยากบรรลุ
ค่ะมีความอยากสูง
อยากให้คนอื่นมาทำอยากให้คนทำตามที่ตัวเองต้องการใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
แต่พอเราทำเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอยากมันจะหมดเองจะหยุดเขาเองด้วยพระธรรม นะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นโอกาสดีและเป็นโอกาสทองของท่านนฤมลธิการผู้เดินบางในระดับปฐมฌานนี่แหละ ที่จะเข้าไปพบธรรมพระองค์ แล้วก็จะได้เดินอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าท่านเดินอย่างถูกต้องเนี่ยกายท่านจะเบาจิตเบาทั้งวัน ทั้งการปฏิบัติการทำก็จะง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเพื่อเขาตรงนี้เขาจัดระเบียบได้ถูกต้องธรรมะจะเป็นแสงนำชีวิตเพราะฉะนั้นกิจการงานของท่านก็จะได้ปรับเปลี่ยนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับครอบครัวก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้นก็จะหันหน้ามาสนทนาหันหน้ามาคุย มาปฏิบัติร่วมกัน นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์ธรรมพระองค์นะครับแต่ถ้าไม่ทำตามก็ไม่ได้ผลอะไร นะไม่ได้ผลอะไรถ้าไม่ทำตามนะครับ เอาละ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นะครับแล้วครูบาอาจารย์ให้ทำแล้วก็ทำตามนะครับบางครั้ง ครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรแล้วก็เป็นการโยนหินถามทางก็มี นิดนึงให้ท่านไปทำก่อนพอทำแล้วครูบาอาจารย์ถึงบอกต่อก็มี ไม่ใช่ว่าไม่ไปตำหนิครูบาอาจารย์นี่ทำไมบอกอย่างนี้ทำไมไม่พูดนี่ไม่ใช่เป็นเทคนิคแต่ละท่านอาจารย์จำไว้นะเป็นเทคนิคเป็นวิธีการสอนแต่ละท่านอาจารย์ บอกยังไม่หมดก็มี บอกไปข้างหน้าสุดเลยก็มี บอกแค่ช่วงกลางก็มีบอกแค่ช่วงหัวก็มีบอกช่วงท้ายก็มี แล้วเดี๋ยวจะมาปฏิปต่อทีหลัง เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคของท่านอาจารย์แต่ละท่าน อย่าไปเผลอปามาสอย่าไปเผลอดูถูกเด็ดขาดเข้าใจไหมครับ
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปลังเลสงสัยเพราะอะไรขึ้นมาปุ๊บให้ดับเอ๊ะจะไปเปรียบเทียบกับท่านอาจารย์นี่สอนมาแบบนี้ท่านอาจารย์นี่สอนมาอย่างนี้แล้วทำไมท่านอาจารย์สอนไม่ต้องดับให้หมดนั่นคือการทำงานของกิเลส เดี๋ยวพอท่านเข้าใจปุ๊บทุกอย่างจะเชื่อมต่อหมดเลย ทั้งทุกท่านอาจารย์ที่สอนเนี่ยก็จะเชื่อมต่อเป็นองค์ธรรมเดียวกันหมด เราถึงบอกว่าบางท่านอาจารย์ก็บอกหนึ่งส่วนบางท่านบอกสองส่วนบางท่านบอกสามส่วนใช่ไหมสมมติมีสามส่วนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวท่านอาจารย์ทุกท่านก็จะบอกหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเทคนิคแต่ละท่าน นั่นก็คืออะไรนั่นก็คือการเดินทางของท่านจะไม่เหมือนของท่านอื่น แต่ละท่านแต่ละท่านมีทางเดินไม่เหมือนกันแต่ไปที่เดียวกัน ไปถึงธรรมเหมือนกัน นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เรียนมา เหมือนกันกับครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นั่นแหละเรียนตำราเดียวกัน แต่มีคุณวิเศษที่ต่างก็เหมือนท่านทำไมต้องไปอยู่เชียงใหม่ทำไมเราต้องอยู่ชลบุรี ทำไมท่านอาจารย์นิกุลถึงไปอยู่อีสาน ทำไมท่านอาจารย์ท่านอื่นไปอยู่จังหวัดคนละจังหวัดหมดเลยไม่รู้จักกันเลย แต่ก็มารวมกันแต่มาเข้าใจในธรรมพระองค์มาปฏิบัติร่วมกัน นะโดยไม่ได้มีมูลค่าใดๆมีแต่ความรักความเกื้อกูลความเมตตาให้กันและกัน นะครับ ถือเป็นเรื่องดีนะ เอาละถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่าน นฤมล วุฒิการผู้เดินนำระดับปฐมฌานเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สาธุครับคลิปนี้ดีนะครับส่งมาฟังบ้างก็ดีสา
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ ผู้มีเมตตาน้อมกราบ อนุโมทนาสาธุค่ะน้อมกราบสวัสดีค่ะน้อมกราบสาธุสาธุค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ